ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะ หน้าที่ 185 นะคะ เป็นต้นไป ดูตามไปพร้อมๆกันนะคะ <coughs> วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอน ในเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนนะคะ แบบที่มีวงเล็บแล้วก็ไม่มีวงเล็บนะคะ บวกลบคูณหารระคนคืออะไร คือการแก้โจทย์นะคะที่ในโจทย์นั้นน่ะมีทั้งการบวก การลบ การคูณ และการหารอยู่ในโจทย์ พร้อมๆกันนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาสอนวิธีการแก้โจทย์ปัญหาที่ในโจทย์ปัญหานั้นนะคะ มีการบวกลบคูณหารระคน เปิดหนังสือเรียนนะคะ คณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะ หน้าที่ 185 แล้วดูไปพร้อมๆกันนะคะ หลักการของ การคำนวณบวกลบคูณหารระคนนะคะ เริ่มแรกวิธีที่1เลยนะคะ ให้นักเรียนดูกรอบสีส้มตรงนี้ ขั้นที่1ก็คือถ้าเจอโจทย์ที่มีวงเล็บ ให้นักเรียนแก้โจทย์ปัญหาในวงเล็บก่อน นะคะ แก้ ในวงเล็บก่อน ก็คือคำนวณในวงเล็บก่อนเป็นอันดับแรก อันดับ2ก็คือการคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ก็คือ ด้านนี้นะคะ อันนี้คือด้านซ้าย อันนี้คือด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายไปขวา คำนวณจากด้านซ้ายก่อนนะคะ ต่อมาลำดับที่3ก็คือการบวกหรือลบนะคะ โดยการคำนวณจากซ้ายไปขวาเหมือนกัน ก็คือเริ่มแรก ทำในวงเล็บก่อนเลย ต่อไปไปดูที่การคูณหรือการหารก่อน นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาบวกลบ คูณหารจะต้องมาก่อนบวกลบเสมอ นะคะ คูณหารจะต้องมาก่อนบวกลบเสมอ นะคะอันนี้เป็นหลักการจำ ทีนี้เรามาลองดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะ โจทย์ให้มาว่าพิจารณาผลลัพธ์นะคะของ 286,249 บวกกับวงเล็บเปิดนะคะ นี่ 82,031 ลบกับ 78,574 แล้วก็วงเล็บปิดคูณด้วย 42 เยอะมาก เริ่มแรกหลักการที่1 เราคำนวณในวงเล็บก่อนค่ะ นี่นะคะลำดับขั้นตอนในการคำนวณในวงเล็บก่อนก็คือนี่เลยค่ะลำดับที่1ที่เขาโยงไว้ให้ ทำในวงเล็บก่อน ลำดับที่2คือการคูณหรือหารนะคะ เราก็เอาคำตอบในวงเล็บเนี่ยนะคะ มาคูณกัน เมื่อได้คำตอบเสร็จแล้วปุ๊บ ค่อยเอาเลขข้างหน้ามาบวกกับเลขข้างหลัง ดูตามขั้นตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือโจทย์นะคะ เริ่มแรก 1 คือทำในวงเล็บก่อน นะคะทำในวงเล็บก่อน ก็คือเท่ากับ 286,249 นี่ค่ะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเรายังไม่ได้คำนวณ เริ่มแรกยกมาก่อน เรายังไม่ได้ใช้นะคะ ต่อมาเราก็มาดูในวงเล็บ เราเอา 82,031 นะคะ ลบด้วย 8,574 คำตอบที่ได้ก็คือนี่ค่ะในวงเล็บ 3,457 และก็คูณด้วย 42 เหมือนเดิมตามที่โจทย์ให้มานะคะ เท่ากับขั้นตอนแรกเราแก้แค่ในวงเล็บก่อน ส่วนเลขตรงอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง เราก็ยกมาใส่เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาเมื่อแก้ในวงเล็บเสร็จแล้ว ขั้นตอนถัดไปให้นักเรียนมาดูที่คุณครูขีดสีแดงนี้นะคะ นี่ขีดสีแดงนี้ เมื่อเราได้เป็นประโยคตรงนี้มานะคะ ได้เป็นเลขตรงนี้มาปุ๊บ ลำดับ 1ทำในวงเล็บแล้ว ลำดับ 2 ก็คือการคูณหรือการหาร ซึ่งในโจทย์ให้การคูณ 42 มานะคะ คุณครูก็เอา 3,457 นี้คูณด้วย 42 คำตอบที่ได้คือ 145,194 ส่วนตัวเลข 286,249 ข้างหน้านั้น เรายังไม่ได้คำนวณ เราก็ยกมาเฉยๆ ยกจากข้างบนลงมาใส่ข้างล่างเฉยๆ และลำดับสุดท้ายนะคะ ก็เหลือเลข 2 ตัวนี้นะคะ เหลือเลข 2 ตัวนี้ที่เขาเอามาบวกกัน เราก็บวกกันปกติเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ 431,443 อันนี้คือวิธีการแรกนะคะ ต่อมาให้นักเรียนดูหน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ 186 นะคะ ในหนังสือเรียนเหมือนเดิมนะคะ พิจารณาหาผลลัพธ์ของ 248,976 บวกด้วย 168,592 หารด้วยวงเล็บเปิด 3,060 ลบด้วย 2,978 วงเล็บปิด ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเนี่ยไม่ได้เยอะเท่านี้นะ อันนี้คุณครูสอนเป็นวิธีคิดก่อนนะคะ เริ่มแรกทำอะไรก่อนตามที่คุณครูสอนเมื่อกี้นะคะ 1 คือทำในวงเล็บก่อน 2 ค่อยคูณหรือหาร และ 3 ค่อยบวกลบนอกวงเล็บนะคะมาดูกันเลย นี่ค่ะ ตามที่คิดไว้ตอนแรกคือทำในวงเล็บก่อนเป็นอันดับ 1 2 ก็คือคูณหรือหาร โดยเอาเลขข้างหน้าตั้งนะคะ หารด้วยคำตอบในวงเล็บ 3 คือการบวก การบวกก็เอาเลขข้างหน้าตั้งบวกด้วยคำตอบที่ได้มาดูกันทำยังไงนะคะ มาดูกันเลย นี่ ขั้นตอนที่1นะคะ คือเราทำในวงเล็บก่อน วงเล็บก็คือ 3,060 ลบด้วย 2,978 เมื่อเราลบกันได้แล้วนะคะ ได้คำตอบคือ 82 82 ก็คือเลขในวงเล็บนี้นะคะ นี่ 82 ก็คือเลขในวงเล็บนี้เราได้แล้ว ต่อมาเราก็มาหารค่ะ โดยเอา 168,592 ตั้งแล้วหารด้วย 82 นี่นะคะ ตามคำตอบนี้เลย 168,592 หารด้วย 82 นี่นะคะ ก็จะได้ตามนี้ เมื่อหารเสร็จแล้วคำตอบที่เราได้ก็คือ 2,056 ใช่ไหมคะคำตอบที่เราได้ก็คือ 3 อันนี้เลยจะได้ 2,056 เสร็จแล้วเราก็เอา 200,000 ตรงนี้มาบวกกับ 2,056 ข้างบนคำตอบที่ได้ก็คือตรงนี้ค่ะ นี่พอบวกกันเสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบข้อนี้ก็คือ 251,032 นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบ ต่อมานะคะ หน้าถัดไป ก็คือหน้าที่ 187 นะคะหาผลลัพธ์ของอันนี้เลย วงเล็บเปิดนะคะ คูณด้วย 11 แล้วก็ลบด้วย 295,268 ลำดับที่ 1 คือทำในวงเล็บก่อนนะคะ ลำดับที่ 2 ก็คือนำมาคูณ และลำดับที่ 3 ก็ค่อยไปบวกลบนอกวงเล็บนะคะทีนี้เรามาดูกันเลย โจทย์ให้มาแบบนี้นะคะ ตามด้านหน้า 1 ทำในวงเล็บก็คือเอามาบวกกัน บวกกันเสร็จแล้วได้เท่านี้ค่ะ ต่อไปคูณ 11 และลบ 200,000 ตรงนี้ยังเหมือนเดิม เราก็ลอกลงมาใส่เหมือนเดิม เพราะเรายังไม่ได้คำนวณอะไรนะคะ และต่อมาเราก็นำ 40,000 นะคะ 3,932 ไปคูณด้วย 11 เพราะว่าเป็นลำดับวิธีที่ 2 ก็คือการคูณหรือการหาร เมื่อคูณกันแล้วเราจะได้คำตอบตรงนี้ค่ะ 483,252 แล้วก็ลบด้วยตัวข้างหลัง ยกลงมาเลยถ้ายังไม่ได้ใช้นะคะ เสร็จแล้วคำตอบที่ได้เมื่อลบกันเราก็จะได้คำตอบข้อนี้คือ 187,984 นะคะ นี่คือคำตอบ ต่อมาข้อถัดไปนะคะข้อนี้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ 42 คูณด้วย 1327 บวกด้วย 9,857 แล้ววงเล็บปิดหารด้วย 252 อ้าว ข้อนี้จะทำยังไงดี 1 เรารู้และทำในวงเล็บ เป็นวิธีที่ 1 ต่อไปทำยังไงต่อดีคะ เพราะว่าเป็นการคูณและการหารซ้ายและขวาเลย เราจะทำยังไงต่อดีนะคะมาดูนะคะ เริ่มแรกเราทำในวงเล็บได้คำตอบแล้ว ต่อมานะคะ เขาเอาไปคูณก่อน ทำไมล่ะคะ ทำไมถึงต้องเอาไปคูณก่อน ถ้านักเรียนย้อนกลับไปในหน้าแรกเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เขาบอกว่าขั้นที่ 1 คำนวณในวงเล็บก่อน ขั้นที่ 2 คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา จากด้านซ้ายมือไปก่อน เราก็เลยต้องมาดูข้อนี้เลยค่ะ ข้อนี้นะคะนี่ การคูณหรือหาร ในนี้มีทั้งคูณและหารเลยแต่ให้เริ่มจากซ้ายก็คือฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยไปขวา นะคะเราก็เลยเอาคำตอบที่ได้มาคูณกับ42เมื่อได้คำตอบแล้วจะได้คำตอบมากมายเลยนะคะ 847,728 เราก็ค่อยเอามาหารด้วย252ตรงนี้ คำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ 3,364 นะคะ ต่อมานะคะก็ถ้าเป็นตามโจทย์ข้อนี้นะคะ โจทย์ให้มาแบบนี้ข้อนี้ค่อนข้างง่ายนะคะ ถ้ามีวงเล็บ2วงเล็บเราจะทำยังไง เราก็แก้ในวงเล็บที่1ก่อนแก้ในวงเล็บที่2ก่อนเสร็จแล้วเอาคำตอบที่ได้ในวงเล็บที่1และวงเล็บที่2มา หารกันนะคะนี่คือคำตอบง่ายๆมากข้อนี้ และข้อถัดไปถ้าเจอแบบนี้นะคะก็ง่ายเหมือนเดิม เริ่มแรกเรามาดูลำดับขั้นตอน มีวงเล็บทำในวงเล็บก่อนลำดับที่2คือการคูณหรือหาร แน่นอนลำดับที่2เราคูณ และลำดับที่3ก็คือบวกหรือลบ นะคะ ได้แล้วทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแบบฝึกคณิตศาสตร์เล่มที่2นะคะแบบฝึกคณิตศาสตร์เล่มที่2ไม่ใช่เล่ม1ที่เราเรียนกันอยู่นะคะ ขอให้เปลี่ยนมาเรียนเล่มที่2ก่อน นะคะ บทที่14เลยหน่วยการเรียนรู้ที่14หน้าที่136และ137นะคะคณิตศาสตร์เล่ม2นะคะ อย่าผิดหน้านะคะ หน้าที่136การบวกลบคูณหารระคนข้อแรกง่ายมาก โจทย์ให้มาวงเล็บ เปิด 5,003 บวกกับ 2,415 วงเล็บปิดลบด้วย 1,389 เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีการคิดคุณครูจะคิดให้ดูก่อนนะคะข้อ1เริ่มแรก ง่ายๆเลยค่ะทำในวงเล็บก่อน โจทย์ให้อะไรมาก็แล้วแต่ทำในวงเล็บก่อนคุณครูก็เอา 5,003 ตั้งนะคะแล้วก็บวกด้วย 2,415 3บวก5เป็น8 0บวก1เป็น1 0บวก4เป็น4 5บวก2เป็น7คำตอบที่ได้มาก็คือ 7,418 เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะเราก็ทำต่อเลยค่ะก็คือ ลบด้วย 1,389 นะคะ คุณครูก็ขีดเส้นต่อ8ลบ9ไม่ได้ก็ยืม1 1เป็น0 8เป็น 18 18ลบ9เหลือ 9 นะคะ ต่อไป0ลบ8ไม่ได้ ยืม4 4ก็เหลือ3 0ตรงนี้ก็เป็น10 10ลบ8เหลือ2 3ลบ3เหลือ0 7ลบ1เหลือ6คำตอบในข้อนี้นะคะ ขีดเส้นใต้คำตอบ2เส้นก็คือ 6,029 เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็ตอบ 6,029 นะคะแค่นี้เองง่ายๆนะคะ แค่นี้เองข้อ1ให้นักเรียนลอกลงไปเลยนะคะ ต่อมาข้อที่2จะให้นักเรียนลองทำเอง เริ่มแรก ลบในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน ต่อมาค่อยเอามาบวกเลขตัวหลัง นะคะล้อเลียนจากข้อที่1ที่คุณครูทำให้ดูเลย ต่อมานะคะมาดูหน้าที่137นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะมี เริ่มมีการคูณเข้ามาแล้วแต่เราเรียนไปแล้ว 1 ทำในวงเล็บก่อน 2 ค่อยคูณหรือหาร ทำในวงเล็บนะคะก็คือฝั่งนี้นี่ แล้วโจทย์เนี่ยมีขีดขั้นกลางมาให้ด้วยนะคะเขาให้แบ่งฝั่งกันฝั่งนี้บวกฝั่งนี้บวกฝั่งนี้คูณนะคะเริ่มแรกมาดูเลย บวกปกตินะคะคุณครูตั้งเลย 7,128 นะคะบวกด้วย 6,387 เสร็จแล้วเราก็บวกปกติ8บวก7ได้15ใส่5ทด1 8 2บวก8ได้10บวกอีก1เป็น11ใส่1ทด1 3บวก1เป็น4บวกอีก1ที่ทดก็เป็น5 7บวก6เป็น7บวก6เป็น13นะคะ ได้คำตอบเสร็จแล้วปุ๊บ ให้ขีดเส้น2เส้นจบเลยค่ะ คำตอบที่ได้คือ 13,515 นะคะ 13,515 ตรงนี้นะคะ เราได้แล้วปุ๊บเสร็จแล้วไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เอาคำตอบ 10,000 ตรงเนี้ย นะคะคุณครูก็เอามาตั้งเลย 13,515 คูณด้วยโจทย์ให้มาตรงนี้เลย248ค่อนข้างเยอะเนาะ การคูณลืมหรือยังคะ หลักหน่วยเริ่มคูณได้เลย8 8คูณ5ได้40ใส่0ทด4 8คูณ1ได้8บวกอีก4เป็น12ใส่2ทด1 8คูณ5ได้40บวกกับ1เป็น41นะคะใส่1ทด4 8 3 24 24บวก4เป็น28ใส่8ทด2ต่อมา8คูณ1ได้8บวกกับ2ที่ทดเป็น10 เลขค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต่อมา เลข 4 เลข 4 อยู่ในหลัก 10 ให้นึกถึงเลข 10 มี 0 1 ตัว อย่าลืมเติม 0 นักเรียนส่วนใหญ่จะลืมนะคะ เลข 4 อยู่ในหลัก 10 ให้นึกถึงเลข 10 มี 0 1 ตัว เติม 0 ไปก่อนเลย แล้วก็คูณปกติ 4 คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 4 1 4 บวกกับ 2 เป็น 6 4 5 20 นะคะ ใส่ 0 ทด 2 4 3 12 บวกกับ 2 เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 4 1 4 บวกกับ 1 เป็น 5 นะคะอ่ะครูตั้งตรงอยู่นะ เสร็จแล้วยังไม่จบเหลืออีกตัวหนึ่งคือ 2 2 อยู่ในหลักร้อยให้นึกถึงเลข 100 มี 0 2 ตัว เติม 0 ไปก่อน 2 ตัวเลย เสร็จแล้ว 2 ก็คูณปกติ 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 1 ได้ 2ครูทดผิดข้างนะคะ เดี๋ยวครูลบก่อน ครูทดผิดอัน เอาใหม่ นะคะ เริ่มใหม่เลยนะคะ หลักร้อยเติม 0 2 ตัวไปแล้วเนาะ ต่อไป 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 ทด 1 นะคะ ต่อไป 2 คูณ 1 ได้ 2 บวกกับ 1 ข้างบนเป็น 3 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 2 คูณ 3 ได้ 6 บวกกับ 1 ที่ทดเป็น 7 2 คูณ 2 ได้ 4เสร็จแล้วนะคะ ค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ แต่ว่าเราก็ใช้ความรู้ที่เราเรียน เรื่องการคูณการหารมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วอ้าวครูดันลบหมดเลย ย้อนกลับ เสร็จแล้วนะคะ ก็ นี่ขีดเส้นใต้ แล้วก็นำทั้ง 3 ตัวมาบวกกันนะคะ0บวก0บวก0ได้ 0 2บวก0บวก0ได้ 2 1บวก6ได้ 7 8บวก0บวก3ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 4บวก1เป็น 5 1บวก5ได้ 6 6บวก7เป็น 13 นะคะ ใส่ 3 ทด 1 4บวก1เป็น 5 โอ้โห คำตอบเราเยอะมาก นี่นะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น ตอบ 5,351,720 ใส่เลขไทยไปเลยนะคะ อันนี้คือคำตอบของเราก็ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เยอะ นักเรียนอย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ อย่าลืมใส่ลูกน้ำให้คุณครูนะคะ ใครใส่ไม่ครบคุณครูก็หักคะแนนเหมือนเดิม นะคะ คุณครูหักคะแนนเลยถึงแม้ว่าจะทำมาถูกก็ตาม นะคะ ข้อ 3 ให้นักเรียนลอกจากคุณครูลงไปค่อนข้างละเอียดและเยอะให้นักเรียนมีสมาธินะคะ ต่อมาข้อที่ 4 จะให้นักเรียนทำเองทำยังไงล่ะ 1ทำในวงเล็บก่อนค่ะปึ๊บ ตรงนี้ทำฝั่งนี้ เสร็จแล้วการบวกให้นักเรียน เอาการบวกนะคะเอาตัวเลขเนี่ย 36,895 ตั้งแล้วก็บวกด้วยคำตอบนะคะบวกได้เท่าไหร่แล้วก็ให้นักเรียนเอามาตอบหารก่อนนะคะ ข้อที่2กับข้อที่4ให้นักเรียนทำเองนะคะข้อที่2กับข้อที่4ให้ทำเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้จบเท่านี้ค่ะ